วันนี้ Beyond the Village ร่วมกับอาจารย์ดรชยานนท์แห่งศูนย์ Aerotech มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ส่งมอบเครื่องฟอกอากาศและติดตั้งห้องปลอดฝุ่น PM 2.5 DIY ณ โรงเรียนวัดป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ขอบพระคุณทางโรงเรียนที่ให้การต้อนรับอย่างดี และมีการทำป้ายให้ด้วยค่ะ เราสาธิตการทำห้องปลอดฝุ่นที่ห้องสมุดของโรงเรียน เริ่มจากให้ความรู้เรื่อง PM 2.5 และแนะนำอุปกรณ์ให้แก่เด็กๆ วิธีทำมี 7 ขั้นตอน 1. กำหนดพื้นที่สำหรับวางเครื่องฟอกอากาศ วางนอกบ้านมีหลังคากันฝนและแดด ใกล้หน้าต่างและใกล้ปลั๊กไฟ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่ติดถนนเพราะฝุ่นจะเยอะ 2. วัดขนาดหน้าต่าง 3. ตัดฟิวเจอร์บอร์ดตามขนาดและเจาะรูเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 นิ้ว 4. ปิดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเข้ากับหน้าต่าง ใช้เทปปิดรอยต่อตามขอบ 5. ประกอบเครื่องฟอกอากาศและต่อท่อลม ต่อฟิลเตอร์และท่อลมเข้ากับพัดลม และต่อปลายท่ออีกด้านต่อเข้ากับรูบนฟิวเจอร์บอร์ด ท่อนิ่มแบบนี้ใส่ทะลุเหล็กดัดได้เลยนะคะ หุ้มแผ่น HEPA ช่วยยืดอายุการใช้งานของไส้กรอง 6. ร้อยสายไฟหากปลั๊กอยู่ในห้อง เจาะรูคล้ายรูปแบบประตูเล็กบนแผ่นบอร์ด 7. ปิดจุดลมเข้าภายในห้อง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เปิดเครื่องได้เลย อย่าลืมต้องควบคุมการเปิดประตูเข้าออก เพื่อให้ได้ผลดีด้วยนะคะ มีคำถามส่งมาได้ที่ Line @btv1